สวัสดีครับ ผมหมอแยมนายแพทย์จิรเจตน์สุขสุเพิ่ม กับเพจหมอหมอ เพจแบ่งปันความรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้นะครับเป็นช่วงตอบคำถามอีกเช่นเคยครับคำถามวันนี้นะครับจะเป็นเริ่มวัคซีนโควิดเนี่ยมันมีผลทำให้เกิดการที่ว่าไปติดเชื้อแล้วเนี่ย คนที่ฉีดวัคซีนจะตรวจเชื้อเนี่ยเป็นผลบวกปลอมหรือเปล่าถูกไหมครับ อันที่สองเนี่ยคือประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับ อันที่สามก็คือแล้ววัคซีนเนี่ยจะสามารถหยุดการระบาดพวกนี้ได้ได้อย่างชัดเจนไหมวัคซีนเป็นคำตอบเดียวหรือเปล่า อันที่หนึ่งครับตัววัคซีนที่เราฉีดกันเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดการที่ มีผมอธิบายย้อนกลับไปนิดนึงครับว่าวัคซีนคืออะไร และการภูมิคุ้มกันหลังการติดเชื้อโดยธรรมชาติคืออะไรหลังจากเรามีการติดเชื้อไวรัสในร่างกายครับร่างกายจะกำจัดเชื้อได้หมดนะครับภูมิต้านทานส่วนหนึ่งเนี่ยจะเกิดกลายเป็นเซลล์ของความทรงจำครับอยู่ในบริเวณที่เรามีการติดเชื้อหรืออยู่ในร่างกาย คราวหน้าถ้ามีเชื้อชนิดเดิม เราไม่จำเป็นจะต้องเริ่มกระบวนการของภูมิคุ้มกันด่านหน้า ภูมิคุ้มกันเฉพาะเจาะจง การอักเสบ แล้วก็มีการทำลายและย้อนกลับมาสร้างภูมิต้านทาน ไม่ต้องเลยครับ เมื่อเรามีภูมิต้านทานไม่ว่าจะเป็นโดยธรรมชาติ หรือการทำให้ติดเชื้อคล้ายธรรมชาติ คือการฉีดวัคซีนครับ เมื่อเชื้อโรคเข้ามาเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันที่เป็นความทรงจำหรือว่า memory cell พวกนี้ครับ จะสามารถรับรู้ได้ว่ามีการติดเชื้อ และจะสามารถปล่อยอาวุธสำคัญ ซึ่งจำเพาะเจาะจงกับเชื้อโรคก็คือแอนติบอดีที่จำเพาะต่อเชื้อได้เลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเหล่านี้ครับเป็นประโยชน์ของวัคซีน กลไกของวัคซีนเนี่ยในการที่ทำให้เราติดเชื้อคล้ายธรรมชาติ มันทำได้ หลักๆคร่าวๆนะครับสองแบบครับ แบบแรกเนี่ยคือทำให้เราติดเชื้อจริงๆนั่นแหละครับ แต่เป็นเชื้อที่มันอ่อนฤทธิ์ เราย่อมสามารถเอาชนะได้ถูกไหมครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเอาชนะการติดเชื้อได้ ก็จะทำให้เรามี memory cell หลงเหลืออยู่ แบบที่สองครับ เรากลัวว่าเอ๊ะถ้าเชื้ออ่อนฤทธิ์ในคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงเชื้อมันจะมาทำให้เราป่วยได้หรือเปล่า อันที่สองเนี่ยการพยายามไปเพาะเลี้ยงเชื้อโรคอันตรายอย่างโควิดเนี่ยดูมันเสี่ยงเนาะถ้ามันมีการรั่วไหล จึงมีการวิจัยเอาแค่ชิ้นส่วนของเชื้อ ซึ่งทำให้ภูมิต้านทานเนี่ยสร้างปฏิกิริยาเหมือนการติดเชื้อจริง ชิ้นส่วนของเชื้อเนี่ยนะครับก็คือเจ้าโปรตีนหนามของไวรัสที่เรียกว่าสไปค์โปรตีน ในการสร้างการจำลองการติดเชื้อขึ้นในร่างกายนะครับ เราสามารถทำได้ครับโดยการส่งชิ้นส่วนของไวรัสครับเข้าไปในร่างกาย นั่นจะเป็นชิ้นส่วนถูกไหมครับ เดี๋ยวเฉพาะชิ้นส่วนที่เป็นโปรตีนหนามไวรัส เหมือนกับการติดเชื้อจริงครับ แต่ไอ้เจ้าชิ้นส่วนเนี่ยต่อให้ภูมิทำลายไม่ได้ เขาก็ทำอันตรายร่างกายไม่ได้ ชิ้นส่วนไวรัสเหล่านี้นะครับ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้สามวิธีครับ วิธีแรกคือสังเคราะห์โปรตีนขึ้นมาในห้องทดลอง ขยายระดับให้มีมากในอุตสาหกรรม แล้วก็ทำการให้ทำการผลิตให้มันกลายเป็นยาฉีด อันนี้เราเรียกว่าโปรตีนวัคซีนครับ เราอาจจะได้ยินในเรื่องของ โนวาแวค ถูกไหมครับ กลุ่มที่สองครับ เป็นการใช้กระบวนการสังเคราะห์โปรตีนโดยธรรมชาติของร่างกาย การสังเคราะห์โปรตีนโดยธรรมชาติของร่างกาย เกิดจากอันที่หนึ่งครับ เราต้องมีรหัสพันธุกรรมที่กำกับการสร้างโปรตีนอันนั้น อันที่สองเราต้องมีเครื่องจักรที่ใช้ในการสร้างโปรตีนชนิดนั้น ซึ่งเกิดขึ้นในระดับเซลล์ เจ้ารหัสพันธุกรรมก็คือยีนหรือสารพันธุกรรม เจ้าเครื่องจักรที่ทำการสร้างโปรตีน เราเรียกว่า messenger อาร์ เอ็น เอ หรือว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
Yes.
ดังนั้นเองเราจึงสามารถทำให้ร่างกายเราเองสร้างแอนติเจนของไวรัสเพื่อกระตุ้นภูมิต้านทานในสองรูปแบบครับ แบบที่หนึ่งเราฝากเจ้าหน่วยพันธุกรรมนะครับที่ทำให้เกิดโปรตีนหนามของไวรัสเข้าไปกับเชื้อโรคชนิดอื่น ซึ่งไม่อันตราย เราเรียกไอ้เจ้าตัวพาหน่วยพันธุกรรมของไวรัสเข้าไปนะครับว่า viral vector ครับ viral vector เมื่อฉีดเข้าไปก็จะเอาหน่วยพันธุกรรมที่สร้างโปรตีนของไวรัสโควิดเข้าไปในนิวเคลียสของเซลล์ของเรา มันมีแค่ส่วนเล็กๆ ไม่ได้สามารถไปตัดต่อทำให้หน่วยพันธุกรรมของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงผิดปกติได้ แถมที่สำคัญคือหลังจากนั้นมันก็จะเกิดการสลายตัวออกไป ดังนั้นเองเนี่ย viral vector โปรตีนก็จะสามารถทำให้หน่วยพันธุกรรมเนี่ยไปขยายตัวนะครับในบริเวณนิวเคลียสของเซลล์ ส่งสัญญาณออกมาภายนอกเซลล์ทำให้เกิดการสังเคราะห์โปรตีนนี่นะครับเป็นแบบที่หนึ่ง แบบที่สองเราไม่ต้องรอให้เกิดการถอดรหัสพันธุกรรมอะไรให้วุ่นวาย เราส่งเจ้าโรงงานสร้างสารโปรตีนขนาดจิ๋วๆที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าไปซะเลย เราจะเรียกวิธีการนี้ครับว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยจึงไม่มีผลนะครับต่อการไปรบกวนการทำงานเนี่ยของระบบพันธุกรรมนะครับของเซลล์ของร่างกาย ดังนั้นแล้วนะครับวัคซีนทั้งสามรูปแบบนี้จึงทำให้ร่างกายรับรู้ได้เหมือนเกิดการติดเชื้อจริง คำถามที่น่าสนใจครับว่าแล้วมันจะมีผลเนี่ยว่าเวลาเราไปตรวจเพื่อหาการติดเชื้อเนี่ยเราจะไปมีผลบวกปลอมจากการติดเชื้อจำลองจากกระบวนการของวัคซีนหรือเปล่าถูกไหมครับ มาทบทวนกันนิดนึงว่าการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดทำอะไรได้บ้าง แบบแรกคือตัวการหาหน่วยพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโควิดในขนาดยาวคือเป็นตัวเชื้อจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่เรียกว่า พี ซี อาร์ นะครับ วิธีที่สองครับเป็นการตรวจหาชิ้นส่วนโปรตีนหนามไวรัส โปรตีนเปลือกไวรัส อันนี้เราเรียกว่าการตรวจแอนติเจน อันต่อมาคือการตรวจปฏิกิริยาของร่างกายต่อโปรตีนเหล่านี้นะครับ เมื่อไวรัสเข้ามาในร่างกายจะมีปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันที่ตอบสนองทันที เรียกว่า ไอ จี เอ็ม นะครับ เป็นสารเคมีในเลือด แต่ในคนที่ฉีดวัคซีนจะมีปฏิกิริยานะครับ เกิดการต่อต้านเชื้อ เราเรียกเจ้าตัวนี้ครับว่า ไอ จี จี ดังนั้นเองการตรวจ ไอ จี เอ็ม จึงไม่ได้มีผลกระทบว่าในคนที่ฉีดวัคซีนไป แล้วจะไปตรวจเจอ ไอ จี เอ็ม ถูกไหมครับ เพราะว่า ไอ จี เอ็ม มันเกิดจากการติดเชื้อ ในขณะเดียวกันการตรวจ พี ซี อาร์ ซึ่งหาสารพันธุกรรมของเชื้อ อย่างที่หมอบอกไงครับว่าเราฉีดเราส่งเข้าไปแต่สารพันธุกรรมเนี่ยที่เป็นขนาดเล็กเพียงบางส่วน และหลังจากมันสร้างโปรตีนกระตุ้นให้เกิดผลของภูมิต้านทานแล้วมันก็จะสลายหายไป จึงไม่ทำให้เกิดผลบวกปลอมต่อการตรวจ พี ซี อาร์ ในขณะที่การตรวจแอนติเจนเนี่ยในชุดตรวจจะมีการตรวจจับหานะครับเจ้าตัว S โปรตีน แอนติเจนคือโปรตีนเนี่ยขนาดใหญ่ทั้งตัว แอนติเจนที่เป็นเปลือกของไวรัสขนาดใหญ่ แน่นอนละครับว่าวัคซีนที่เราฉีดเข้าไป ไม่ได้ทำให้เกิดเจ้าสารโปรตีนขนาดใหญ่เหล่านี้ จึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับว่าการฉีดวัคซีนไปจะทำให้เกิดผลบวกปลอมนะครับจากการฉีดวัคซีนแทนที่จะเป็นผลจากการติดเชื้อจริงๆ ดังนั้นเองประชาชนทั่วไปสามารถสบายใจได้ และเลือกรับวัคซีนที่สามารถได้รับเลยทันทีนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาต่อรอง ผมหวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เพจหมอหมอด้วยนะครับ สวัสดีครับ